จ้า สวัสดีตอนสิบ่ายเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ด มื้อวานนี้ไปแต่ไปนั่นแหละค่ะ ตามที่แม่ลงคลิปไป ไปอิหยังก็ นั่น ลืมอีกแล้ว <laughs> งานเกษตร โอ้ย แม่นี่ ไปงานเกษตรนะคะ ได้หยังมาบัดนี้นี่ค่ะ ตั้งใจไปซื้อโดยเฉพาะเลยค่ะ ชวนชม ตอนนี้มักหลายค่ะ อยากได้สีเหลืองค่ะ นี่เลยค่ะ เหลืองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เหลืองได้ส่ำนี้ค่ะ เหลืองกว่านี้บ่มีอีกว่าซั่นเพิ่นว่า น้องเพิ่นว่า ก็สิมีเหลืองแบบนี้ เหลืองอ่อนกว่านี้อีก แต่ว่าไปเห็นมันในรูปมันเข้มกว่านี้ก็มี แม่นบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะ อันนี้ 100 เด้อค่ะพี่น้อง นี่ต้นละ 100 เด้อค่ะ เนาะค่ะเนาะ ได้มาหลายอยู่นะคะ แต่ว่าต้นนี้ต้นละ 100 ซื้อต้นเดียวนี่แหละค่ะ ต้นละ 100 เพราะว่ามันมีสีเหลืองอยู่ นอกนั้นมันมีแบบสีที่แม่มีแล้วนะแม่ค่ะ แม่ก็เลยบ่ซื้อค่ะ นะคะ ก็เลยว่าเพิ่นสิไปซื้อสีเหลืองกับสีแดง แดงเข้มๆนะคะ แต่ก็บ่ได้ดอกค่ะ เดี๋ยวสิไปเอามาเบิ่งว่ามันสิมีแดงเข้มบ่เด้อค่ะ ที่ทางพุ้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาถ่ายจ้ะพี่น้อง ถ่ายกระถางออกนะคะ นี่ถ่ายออกจากนี้นะคะ เอามาใส่ แม่ยังบ่แน่ใจว่าแม่สิใส่แบบต่ำแบบนี้บ่ หรือสิแม่สิใส่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเอาตัวนี้ซื้อมานี่ค่ะ แม่สั่งจากที่นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ สั่งจากแอปแอปหนึ่งนี่แหละค่ะ มา นี่ อึ๊บ โอ้โห หนอนแดงพี่น้อง อ้าวโห สะพอบ่งามค่ะพี่น้อง นี่แม่ถอนขึ้นมานะคะ แม่สั่งมาตอนวันเกิดแม่ค่ะ เบิ่งหนอนแดงค่ะ นี่ นี่ คือยังขี้กือน้อยนี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่ อุ้ย แม่ละบ่ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ มันกินฮากค่ะพี่น้อง จั่งได้สิไปงามเนาะค่ะเนาะ ป๊าด เป็นสิบจ้ะพี่น้อง พี่น่ะ ว้าด จั่งได้สิมามักคักแท้พี่น้อง เพิ่นได้สิมามักคักแท้ มันบ่ใช่ มันบ่ใช่เด้นี่ โอ้ เนาะค่ะเนาะ นี่แม่สิเปลี่ยนครีมรัดเลด รัดเลด เลด เลด <laughs> ก็บ่ออก นี่ก็ซื้อ พี่น้อง เดี๋ยวแม่สิมาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ค่ะพี่น้อง เออ กระถางนี่บ่ไหวค่ะนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะพี่น้อง <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวเนาะแม่ก็ได้ เอาขอใส่ถุงมือจะข้าวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าได้เล็บแม่ แนวใดเนาะ อุ่นแนวใดจังสิดีค่ะพี่น้อง อันนี้ได้ มาฟรีจ้ะนี่ อ่ะผสมเข้าไป นะคะ มันแม่นบ่บุ แต่ละอย่างกะงงๆอยู่ค่ะพี่น้อง อ่ะผสมค่ะ ที่นี่กะ กาบมะพร้าว ขี้งัว นะคะ ขอ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เกิดอันนั้น เกิดอันอิหยังก็ค่ะมดปีก สิเอาหยังมาใส่ดีล่ะค่ะ เกิดจากหยังอะมดปีกจ้ะ ปลูกหยังก็บ่งาม นี่ค่ะ เปลี่ยนกระถางใหม่ ค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นก็เกิดหนอนแดง หนอนแดงเองว่าเห็นตัวใหญ่ๆก็ ยังหูนี่อยู่เด้เนาะมดปีกนี่ตัวน้อยๆนี่ยังเอาออกได้อยู่เด้หนอนแดงนั่นมดปีกนี่ติ เดี๋ยวแล้วค่ะ อ่ะใส่ถังนี้ไว้ค่ะ ส่วนอันนี้นี่แม่คิดว่าสิเอามาใส่ ตรงนี้ล่ะแต่ว่าเปลี่ยนใจ อันนี้เกิดนะ ใส่กระถางต่ำเนาะคือสิงามอยู่เด้เนาะนี่ แม่ว่าแม่สิบ่เอาดินเก่าออกดอกค่ะ แกะดินเก่าออกแล้วรู้สึกว่ามันสิเหี่ยวๆแม่จ้ะพี่น้อง หากก็บ่ ผ่านเลย หากอยู่ข้างในก่อน แห้งพันถึกบ่ได้น้ำเลยจ้ะ นี่ค่ะ หรือสิเอาหากลองเบิ่งเอาดินออกลองเบิ่ง เพิ่นเนียนๆอยู่นี่ เดี๋ยวเด้อ แม่สิเอาออกเบิ่ง ว่าลักษณะเขาสิเป็นจั่งใด อ๋อ ฮากเขาบ่ทันได้ใหญ่ค่ะพี่น้อง ฮากได้ส่ำนี้จ้ะ บ่ทันได้ใหญ่ มีแต่อัน อิหยังก่อค่ะ ขุยบักพร้าวทั้งนั้นเลยนี่ บ่มีดินจักเม็ดเลย มีแต่ขุยบักพร้าวค่ะ อันนี้แม่เอาดินใส่นำ นี่ค่ะ สีเหลือง โอ้โห เดี๋ยวค่อยเก็บใส่ค่ะ หล่นนี่ละหมู่นี่ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง อันนี้ สีเหลืองอ่อนเบาดีจ้ะพี่น้อง แล้วจึงหดน้ำ ต่อไป มีแต่กระถางยาวๆ จั่งซี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่แต่กี้นี่บ่ค่อยได้ซื้อแบบเล่นต้นชมปานใดค่ะ เล่นต้นพวกต้นไม้อย่างอื่นนะคะ งัวใส่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย พี่น้อง ได้สามต้น งานมันสาๆ เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ นี่ค่ะ ชนิดแบบถางน้อยลงนะคะ ราคากะต่ำลงค่ะพี่น้อง อันนี้นี่ กระถางละ 60 บาทจ้ะพี่น้อง ตากระถางละ 60 บาท แต่ว่ามีสองต้น <laughs> ก็เลยแบบว่า ก็ยังดีกว่าเฮาสั่งมานี่ไหมค่ะ แตกต่างกันเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ อันนี้นี่บวกค่าส่งนี่ก็สิประมาณ 100 กว่าบาทค่ะพี่น้อง <laughs> บ่อยากพาก <laughs> อันนี้งามกว่าค่ะ อดบ่ได้นะคะ ก็เลยลองสั่งเบิ่งค่ะพี่น้อง ที่นี่อะ เอาใส่ไปสองอันเลยบ่ หรือสิแยกค่ะพี่น้อง แยกโลดเนาะ หันคันเฮาแยกนี่มันก็สิใหญ่ไวหั้นนะ ความหมายแม่ว่าเนาะ เนี่ย ฮากเพิ่นก็สิพันกันเลยค่ะ เกี่ยวกันเลย เพราะว่าเขาเจ้าปลูกใส่กันมาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดออกเอาค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ก่อนอันนี้ ตัวนี้ใส่นี่ค่ะ เนี่ยอยู่ๆไว้ค่ะพี่น้อง เอาเรื่องลงเลิกเดี๋ยวฮากเพิ่นสิบ่สวยค่ะ แม่ก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องฮากดอกค่ะแม่ขอต้นเพิ่นงามแล้วก็มีดอกให้ชมก็พอนะคะเนาะ เรื่องฮากงามบ่งามบ่เกี่ยวค่ะ เอาดอกหลายพอ <laughs> ขอแต่เพิ่นงามแบบดอกหลายนะคะต้นสมบูรณ์จังซี่นะคะเนาะนี่ค่ะ เรียบร้อย สีเดียวกันเลยค่ะพี่น้องนี่สีเดียวกันค่ะ สีเดียวกัน แต่ว่าต้นนี้นี่แม่สิเอาใส่ถางได้ว่า หาถางใส่อีกใส่หนึ่งก่อนเนาะ เออเอาใส่นี่ก็ได้จ้ะ อันนี้ เอามาปลูกกล้วยไม้เลยค่ะพี่น้อง โอเคเลยค่ะพี่น้องคันแล้วแล้วเดี๋ยวแม่สิมาถ่ายเบิ่งอีกเที่ยหนึงเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวเฮ็ดแก้ข้าวกันค่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่ ก็เอาไว้ในโฮมนี่ก่อนนะคะรอให้เขาแข็งแรงก่อนจึงสิเอาไปไว้ ทางเดียวกันกับ ฝั่งทางข้างบ้านน่ะนะคะ แต่ตอนนี้ให้เขาแข็งแรงก่อนจ้ะแม่จังสิมาย้ายไปนะคะทั้งหมด13กระถางนะคะ ส่วนอันนี้ ซื้อมาก่อนนะคะ เพราะว่าแม่เอากระถางตัวนี้นะคะ เอาเปลี่ยนมาใส่ตัวที่ว่าซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ นี่คืองานแล้วค่ะพี่น้องเรียบร้อยค่ะมื้อนี้ก็คือเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเมียนของเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่เข้ามาติดตามชมคลิปแม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปนี่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ